เฌอเบ็ทพาเนี่ย
พ่อเอ็ม พรุ่งนี้ถึงวันพ่อ
อ้าวสวัสดีครับ
พรุ่งนี้เป็นวันพ่อแล้วนะ แต่เย็นนี้ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทเขาจะเอาการ์ด
การ์ดอีกแล้ว
วันพ่อมาให้พ่อเอ็ม พ่อเอ็มมีอะไรให้
เรา
ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทไหมอ่ะ
ของโปรดเขาแล้วกันเดี๋ยวเพิ่มกินไปแล้ว
จริงวะเนี่ย ซื้ออะไรให้อ่ะ ซื้ออะไร
หูรูดกระดาษ
ถังหูลูก
หูรูด
ลู
หูรูด
เอาเขียนไว้ตรงนี้นะ
นี่นะ
พ่อเอ็มแต่เขาเพิ่งกินไปเมื่อ2 วันก่อนเองนะ
แต่ก็เป็นของโปรดเขานะ
ใช่เขาคงดีใจน่าดูเลย
เขา เราจะซ่อนไว้พอเขาเอาการ์ดมาให้ปุ๊บเพิ่มก็จะให้เขานะโอเคนะงั้นเราไปซื้อของลูก
ใช่ เขาคงดีใจมากอ่ะ พ่อเอ็มเขาใช้เงินสดนะพ่อเอ็ม
เอาสตรอ เบอรี่
นี่มีตังค์ด้วย
สตรอเบอรี่2 อันครับ
ห่อกระดาษด้วยค่ะ
เอาไม้กลางนี่ครับ แล้วก็เอาไม้นี่ครับ
นี่ไงพ่อเอ็มใหญ่ ใส่กระดาษด้วยนะนี่ดู
ไม่ได้เฮ้ยเราเอากลับบ้านได้ใช่ไหม โอเคครับ แล้วมันมีถุงไหมหรือว่าเราต้อง
ใส่ถามเขาว่ามีถุงให้ไหม นี่ห่อแบบนี้เลยนะคะทุกคน
กระดาษนี้ใช่ไหมที่เขากินกัน
ใช่แล้วพ่อเอ็ม
เดี๋ยวไป
มันไม่มีรสชาติพ่อเอ็มเคยกินไหม
เดี๋ยวเขาคงจะดีใจมากไม่เอาไม่กล้ากิน
แต่ไม้ละเท่าไหร่รู้ไหม
ไม้ละ100
ไม้ละ100 บาทนะพ่อเอ็มรู้ไหมว่าการ์ดที่เขาทำอ่ะเขาต้องเก็บเงินตัวเองซื้อนะ
เหรอ
เขาไม่ได้ขอแม่อูเลยสักบาท
นี่ได้แล้ว
ไหนเขาดูหน่อย
อันนี้ระวังนะนี่
จับหน่อยพ่อเอ็มจับหน่อยอันตราย
นี่กระดาษมีกระดาษ
ไหนขอดูกระดาษหน่อย มันก็เหมือนกระดาษห่อหนังสือพิมพ์ไหมพ่อเอ็ม
แต่ทำไมมันกินได้งง โอเคนะเดี๋ยวตอนเย็นเราไปเซอร์ไพรส์เขาเลยกับเชฟเบนกันนะครับ
เนาะ ค่ะ ทำอะไร ฮะ
คิดว่ามือแค่นี้จะรอดพ้นฟ้าแล้วโอ๊ย
<laughs> ดูมืออ้วนมาก พร้อมยังคะทุกคน
ป๊าเห็นไหม
อ่ะเตรียมตัว
อะไร
อ่ะแจก
อะไรหนู
อะไรอ่ะ
นี่ แค่ตรงนี้เอาแค่ตรงนี้
ตื่นเต้นจังเลย
ข้างหลังแบบ
พี่เมย์ไม่เอามาให้หนู
ตื่
พอแล้วเฌอเบ็ทพอแล้วลูก
อ่านตรงนี้
นเต้นจังเลย
อ่านอย่างเงี้ย
อ่ะมาเร็วเซอร์ไพรส์มาก
โอ้โหเอาถุงมาให้มาฟ้ากันเหรอเนี่ย
<laughs> ออมเล็ตมานั่งข้างๆป๊าฝั่งนี้ดิลูกไป
เฮ้ย
บ้านอาจจะรกหน่อยนะคะทุกคน ต้องท่องด้วยนะต้องท่องด้วยนะ เป็นไงบ้างพ่อเอ็มรู้สึกไงบ้าง
รู้
มอง
สึกว่าจะได้การ์ดนะครับผม
จะได้การ์ดดีใจไหมรู้สึกดีใจไหม
การ์ดปีนี้สวยมากๆ
ดีใจมากๆเลยครับผม
จริงเหรอ
และการ์ดปีนี้แบบ
ไม่รู้ว่าลูกก็ตั
แล้วป๊าป๊ามีอะไรให้หนูไหม้
งใจทำหรือเปล่า
แล้ว
ตั้งใจไหมเฌอเบ็ท
พ่อเอ็มมีอะไรให้หนูไหมตั้งใจ
ยังไม่ทันได้ทวงแล้วดูสิโอ้ยให้เขาเอาของใครก่อนเอาของใครก่อน
เออ โอ้โห เอาของใครก่อนคะ พี่ออมเล็ตก่อน
จะให้คะแนน ตามวัยนะครับให้คะแนนตามวัย
พ่อ
นี่ของออมเล็ตนะคะ
หนูอ่านไม่เป็น
นี่ครับ
คือพระคือครูคือผู้ใหญ่เอ้ยคือผู้ให้ คือแรงใจ
ท่องพร้อมกัน
ให้ลูกไม่หวังผล
เพื่อหวังผล
พ่อให้รัก
พ่อให้รัก
ให้กำเนิดเกิดตัวตน
กำเนิด เกิดตัวตน
ลูกทุกคนสำนึกรู้บูชาเอ่ย
ชอบนึกรู้ บูชาเอ่ย
พร้อมกันแค่นี้ก็พอแล้วลูกเป็นไงพ่อเอ็ม
พูดชื่อด้วยชื่ออะไร
มีชื่ออะไรคะ
ชื่อเฌอเบ็ทค่ะ
เด็กหญิง
ออมเล็ตค่ะเด็กหญิงนัทธนาดา
เด็กหญิงวลิลักษ์
อยู่เค 3/7
เด็กหญิงวลิลักษ์
ไหนขอดูดิของขอดูข้างหน้าหน่อยได้ไหม
อยาก
สามเอาเผ็ดก่อนใช่ไหม
พี่เมย์ก่อน
โอ้โห
แกะออกก่อนแกะออกก่อน
แกะออกเลยลูก
พี่เมย์บอกว่า
อันนี้ซื้อเองหรือเปล่าออมเล็ต
พี่เมย์บอกหนูว่าพี่เมย์เอาหมูมาเพราะว่าพี่เมย์จะให้หนูอ้วน
5บาทซื้อเอง
อ๋อเหรอให้หนูอ้วนเหรอ
เอาปะดูหนู
ไหนมา
โอ้โห
โอ้สวย
ระบายสีกันเองเลยใช่ไหม
ใช่
อันนี้
นี่ดูหอมเล็ตนะ
เอ้าทำไมต้องแกะออกมาด้วยเหรอพ่อป้าว่ามันก็สวยนะอยู่ในซอง
เราอยู่ในซองก็
แกะอะไร
เนี่ยมีเม็ดมีอะไรทำไมต้องแกะออกมา
สวยอยู่แล้วลูก
ลูกก็ใส่ต่อ
ใช่ไหมไม่ต้องแกะลูกอยู่อย่างเงี้ยสวยแล้ว
สวยแล้วลูกไม่ต้องทำตาม
เดี๋ยวป้ามัน
ไม่มัน
ออมเล็ตลูก
ไม่มันดึงได้เหมือนกัน
อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
เนี่ยป้าใส่ชุดนี้ด้วยนะป้าจำได้ไหม
ได้ หนึ่งสองอันนี้เขียนว่า for my dad พ่อของฉัน
มา
Happy Father Day
แบบ
เปิดออกมากำลังเด็กคนนี้กำลังจะเอาซองอะไรไปให้ไม่รู้นะครับ
ซองอะไรพ่อเอ็ม
ไม่รู้เห็นไหมเด็กคนนี้เห็นไหมกำลังเดินไปหาพ่อเขาเนี่ย ก็คือออมเล็ตนั่นเองเดินเข้ามาเดินเข้ามา
I love you
ปุ๊บยื่นซองมาให้คุณครูฝากกฐินมาให้ค่ะพ่อ
ใส่ซองด้วยค่ะ
ใส่ซองด้วยนี่แล้วก็กอดกันนี
อ่ะหอมแก้ม่พ่อยัง
หอมแก้มแล้ว
หอมแก้มพ่อก่อน
เอาอ่านนี่
หอมแก้มป๊าป๊าก่อนไหน
หอมแก้มพ่อก่อนเร็ว
ลูกจะมองกล้องนะลูกจะมองกล้องด้วย
เขาดูหน่อยเขาดูหน่อยเขาดูหน่อย
ว่า วันไหนก่อนเริ่มวันไหน
เขาดูหน่อยเขาดูหน่อยพี่เบบอกว่า
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้นะพูดเองนะ
อะไรนะ
ดูของเชอร์เบตบ้าง
น้องเฌอเบ็ทอ่ะ
นะเขา
ไม่มีอะไรเขียนนะ
ค่อยๆดึงหน่อย นี่เอาดึงไม่ออกอ่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
จืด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 
เย
โอ้ยก่อดพ่อ
กอดกอดกอด
อะไรอ่ะ
I love อะไร I love dad
I love dad
I love dad โอเคหอมแก้มหน่อย
หอมแก้มหน่อย น้องเล็ตหอมแก้มยัง ไปเป็นลูกที่ดีของคุณพ่อนะ
หอมแก้มหน่อย
มาดู
น่ารักแล้วต่อไปนะคะสำหรับนะคะ วันพ่อนี้ไม่ใช่เฌอเบ็ทกับออมเล็ตให้พ่ออย่างเดียวนะ
พ่อรู้แล้วแหละว่าวันนี้ว่าเด็กๆหยุดพรุ่งนี้ไงแล้ววันนี้เขาก็ต้องมีการ์ดมาอยู่แล้ว
พ่อ
ก็เลย
ให้พ่อเอ็มเปิดเอง
เตรียมของมาให้นะ
นี่อะไร
ทุกคนพร้อมเก็บเรียบร้อยค่ะ ค่อยเก็บนะคะลูกอันนี้สำคัญกว่านะ
ต้องเอาหมูใส่ได้
คิดว่าจะได้อะไรออมเล็ต
ไม่รู้แต่เอาแต่เขาว่าจับเลย
เฌอเบ็ทคิดว่าอะไร
ไม่
ไม่ได้ค่ะไม่
ไม่ได้ไม่ได้
จะได้ไก่ไก่กุ๊ก
ได้ ถ้า
ให้จับให้
กุ๊กนะ
เธอจับ
จับตรงนี้ให้จับให้จับตรงนี้
น่าจะได้ไก่
เธอก็รู้
ตรงนี้
ผลเชเบต
ไม่ได้พ่อเอ็ม
ให้จับแค่ตรงนี้ ให้จับ
น่าจะได้หมูนะ
พอ
เฮ้ยแปลกๆอ่ะ
ให้จับตรงนี้ให้จับตรงนี้ พอให้น้องจับหนึ่ง
อ๋อ คิดว่าอะไร
อะไรของลูก
เอานะเอานะ
หนึ่ง สอง สาม เป็นสิ่งที่ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทชอบนะคะ
วันคือ อย่าบังอย่าบัง
เฮ้ย
เฮ้ยกระดาษด้วยมีกระดาษด้วยของที่ไหนเนี่ย
โอ้ย เขาหอม ฟ้าใหญ่เลยอ่ะโอ
คนละอัน้คนละอันอย่าเลือกอย่าเลือกคนละอัน
อย่าเลือกเหมือนกันค่ะลูกเพราะว่าพ่อเอ็มเขาคัดสรรมา
ดำจะไปดำจะไปดำจะไปดำ
เฮ้ยระวังไม้แหลมลูก
แล้ว
อุ้ย
อุ้ยมันละลาย
โอ้ยมาละลายนี่
โอ้โดนแรง
ค่อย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 
รีบกินค่ะลูกใช้เวลาหน่อยค่ะ
รีบๆกินอย่าให้หกนะอย่าให้หยดใส่เสื้อนะ โอ้โหกินกระดาษกันได้ยังไงเนี่ย
ก่อนนอนนะคะ ต้องแปรงฟันด้วยนะออมเล็ตนะ
โอ้โห กินกระดาษกันได้ยังไง
ทำเวลาหน่อยค่ะลูกขาเนาะ
โอเคก็นี่ครับซื้อมาให้เขาของชอบเขานะชอบไหม
ชอบไหมถูกใจไหม็
ก วันพ่อนะครับ ก็รักคุณพ่อมากๆนะเดี๋ยวคุณพ่อก็แก่แล้วนะครับ เราก็ต้องเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีของคุณพ่อคุณแม่นะครับคุณพ่อแม่จะได้ชื่นใจว่าโตไปเราจะสามารถดูแลตัวเองได้โดยพ่อแม่ก็แก่เฒ่าจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงครับ เป็นเด็กดีของพ่อแม่นะ
โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอตัวให้ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทไปกินถังหูลู่ให้เรียบร้อยก่อนนะคะแล้วก็
เอาโอ้ย กินกระดาษไปแล้ว กินกระดาษไปแล้ว
แปรงฟันนอนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องเฌอเบ็ทฟันนี่ด้วยนะคะสำหรับวันพ่อนี้ขอให้ทุกคนเป็นเด็กดีของ
บ๊ายบาย
คุณพ่อคุณแม่เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
เจอกันคลิปหน้านะคะ ช้าจังอยากกินเนาะ